เราตั้งใจที่จะไปชมงานประกวดธิดาหอมแดงนะคะ ได้เห็นบรรยากาศของความสนุกสนานของเด็กๆที่เข้ามาร่วมงานนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหลายก็จะมาเฝ้าบุตรของตัวเองนะคะ ของเล่นมีหลายชนิดมากเลยนะคะ แต่เขาก็แบ่งเป็นโซนนะคะ อย่างเช่นชิงช้าสวรรค์อย่างนี้นะคะ รถบัมป์อย่างเงี้ย แล้วก็รถสำหรับเด็ก รถที่อะไรนะคะ ที่เป็นวงๆที่เป็นม้าโยก เท่าที่สังเกตนะคะ เขาก็จะแบ่งเด็กเล็กๆก็จะเป็นแบบช้าๆนะคะ ขี่รถแบบมือเขาพอจับได้อะค่ะ รถก็จะวิ่งไปตามรางช้าๆ แล้วก็เด็กโตขึ้นมาหน่อยก็จะวิ่งเร็วขึ้นมานิดนึง เป็นรางเหมือนกัน แต่ว่าเป็นลักษณะนั่งอยู่ข้างในแล้วก็เอามือจับ แล้วก็รถก็จะวิ่งไป แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือเด็กที่โตหน่อย เขาจะมีแบบลักษณะโค้งๆ แล้วก็มีกระเช้าคล้ายๆปลาหมึกนะคะ แต่เราไม่ทราบว่าเขาเรียกอะไรนะคะ เขาก็จะขึ้นๆลงๆ อันนี้จะเป็นเด็กที่โตมากหน่อย แล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มเด็กไปนั่งรถ เขาเรียกรถบัมป์ถามน้องเขาว่านั่งได้กี่นาที เขาบอกว่าก็นานอยู่นะคะ เขาบอกเจ้าหน้าที่ที่เขาขายบัตรอยู่ตรงนั้นนะคะ เขาบอกเรา เราก็เอ๊ะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าตรงนี้จะได้รับความนิยมมากที่สุด รถบัมป์เนี่ยค่ะ จะมีเด็กๆมารอเข้าคิว พอเพลงจบแล้วก็เด็กกลุ่มนั้นเขาก็จะหมดเวลาใช่ไหมคะ เขาก็จะลงมาจากรถ แล้วอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็จะรีบเข้าไปเลือกรถเลยค่ะ ว่าเขาจะเอาคันไหน คนที่เขาเก็บบัตรนะคะ เขาก็จะเดินเดินเดินเก็บตามรถแต่ละคันนะคะ จนครบทุกคัน แล้วเขาก็จะเริ่มปล่อยรถให้วิ่งได้นะคะ ดูแล้วก็สนุกเพลิดเพลินดีนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองก็จะยืนอยู่ด้านนอกอะค่ะ คอยสังเกตการณ์อยู่ เรามีความรู้สึกว่าเด็กๆเขามีทางเลือกเยอะมาก ในขณะที่ผู้ใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เขาก็จะไปช้อนปลานะคะ เราก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่าเขาจะมีแบบอ่างปลาขนาดใหญ่ แล้วก็เจ้าของคนที่เขาให้บริการนะคะ เขาก็จะนั่งอยู่ด้านใน แล้วเขาก็จะมีกระชอนนะคะ ที่เป็นลักษณะสีขาวแล้วก็หนึ่งไม้น่ะ หนึ่งกระชอนนะคะ ราคา 10 บาท เราสามารถช้อนเอาตัวปลานะคะ เลือกปลาที่สวยงามที่เราชอบอะ คนที่เขาตักเขาก็ตั้งใจตักนะคะ เลือกตัวปลาที่เขาชอบ เขาได้รับปลาที่เขาเลือกแล้วอะว่าสวยมากแล้ว เขาได้ 8 ตัวในราคา 40 บาทนะคะ ได้รับความนิยมนะคะ คนก็จะไปนั่งล้อมอยู่ตรงนั้น และอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจมากคือชิงช้าสวรรค์นะคะ